อันนี้คือหน้าร้านนะคะ ทางเข้า มาดูกันนะคะ จะมีคนเยอะไหมเอ่ย บรรยากาศอันนี้นะคะ เหมือนอยู่ประเทศจีนเลยดูนะคะ สวยนะ <laughs> อันนี้คือที่นั่ง ดูนะคะ <laughs> สวยนะ สวยนะคะ สั่งน้ำเครื่องดื่มไปแล้วก็คือสั่งโคลาทั้งคู่เลยนะคะ น้ำโค้ก เราจะไปดูกันนะคะว่ามีอาหารอะไรบ้างเอ่ย ไปทางไหนได้มั่ง เดินทางนี้ก็ได้ ฮะ Ach so, get out here. อ่ะ ดูนะคะ จริงๆแล้วตอนอาหารมื้อเที่ยงเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยมันก็จะเยอะหน่อย เขาก็จะมีอาหารมีทั้ง ผัดอันนี้อร่อยนะคะ เป็นผัดเห็ด อันนี้อร่อยแต่ว่าค่อนข้างจะเค็มหน่อย ก็มีให้แค่นี้นะ ส่วนทางด้านนู้นก็เป็นพวกทอดของทอด อันนี้ก็เป็นข้าวผัด มีข้าวผัด แล้วก็มีไก่ ไก่ทอดอันนี้ก็อร่อย นี่ไก่ทอด มีเป็ด แล้วก็ มี ไก่ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบชุบแป้งทอดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพริก นะคะ เป็นพริก อือแดงๆอย่างนี้นะคะ แต่ไม่เผ็ดเลย <laughs> ลองมาแล้ว อ้าว ดูซิได้อะไรมามั่ง อ่า กินสลัด ไหนดูซิ อืม สลัดสวยงามมากเลย
Was ist das da eigentlich?
ชิลี
Ach, Chili.
อยาก ก่อนจะเอาข้าวผัดนะคะ ทานข้าวผัด อืม อย่างที่บอกนะคะ ตอน ตอนกลางวันไม่ค่อยมีของนะคะ อันนี้คือข้าวผัด แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย เอาไก่ เอาไก่ไปลองทานดู ไม่ต้องตักไปเยอะนะคะ เพราะตักไปเยอะมักจะทานไม่หมด อืม ไก่ชิ้นเดียวก่อน หมดแล้วค่อย มาเอาใหม่ อืม มีไก่ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย หินเช่น ที่เราเอานี้ นี่ลองไปดูนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกัน อันนี้นะคะ <laughs> โอ้ยก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยมีแล้ว ที่ขาดไม่ได้คือเห็ด เห็ดเขา เห็ดเค็มนะคะ แต่ว่าก็อร่อย เห็ดเค็มจะอร่อย อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เนื้อ เนื้อผัด ผัดหัวหอม ใส่ตรงไหนดีวะ อืม โอเค มีอะไรให้อีกไหมเนาะ ก็มีแค่นี้นะคะ ด้านนี้ก็คือสลัดนะคะ สลัด อย่างที่บอกนะคะ ตอนกลางวันไม่ค่อยมีของให้ทานเยอะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทานกันนะคะ ส่วนใหญ่ตอนเย็นเนี่ยจะเยอะมากกว่านะคะ อันนี้ไปแก้มนิดนึง เผื่อมันจะเลี่ยน โอเค อันนี้นะคะคือที่ตักมา มีข้าวผัดแล้วก็มีเห็ดนะคะ มาลองชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม
Ja, ne?
ยา
Also Besteck kann man da lassen, wenn der kommt.
อ่ะ ดูนะคะของพร กำลังหิวเลย <laughs> มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Hm?
กล้องขยับ
Hm? Gut.
อืม เดี๋ยวเรากินเสร็จเราจะไปซื้อจักรยานกันนะคะ
Oh.
อร่อยไหมครับ
Ja.
เผ็ดจ้า ดู ของของแฟนดิ
Dang, dang.
กินแบบไม่กินข้าวเลย โอ้เนี่ยไร
Hm. Hm. Kartoffeln.
ค่ะ อ๋อ แกกินคู่กับไอ้ไอ้นี่นะคะ มันฝรั่ง
Ja.
ดูแสงไฟนะคะ โคมไฟสีแดง ที่เห็นในตะกร้าเล็กๆนี้ก็คือ ที่เขียนว่าเบอร์เก้าสิบหก บี นะคะ ก็คือเวลาเราไป เอาอาหารที่เป็นพวก ที่จะต้องไปผัดเองต่างหากนะคะ เวลาเราไปเอาอาหารแล้วเราก็ แนบอันเนี้ยไปที่ จานของเรานะคะ พอหลังจากนั้น เวลาเขาผัดเสร็จแล้วเขาก็จะเอากลับมาส่งที่ที่โต๊ะเรานะคะ อันนี้ก็คือ มีใบเตือนนะคะว่าถ้าสมมุติว่ากินอาหารตักมาเยอะแล้วกินไม่หมดเขาก็จะปรับอยู่ที่ห้า ห้ายูโร นี่คือราคานะคะที่เรากิน เท่าไหร่อ่ะ อยู่ตรงไหน อ่าสามสิบเอ็ดยูโรนะคะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ ที่ซื้อจักรยาน วันนี้เรามาดูรอบสองแล้วนะคะ เพราะว่าจักรยานที่เราอยากได้เนี่ย มันจะมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะมีเหลือม โอ้โห แดดร้อนมากเลย โอ้ย แดดร้อน เขาบอกว่ามีสามคัน เขาโทรศัพท์มาบอกนะคะ ว่ามีสามคัน ที่เราอยากได้นะคะ เป็นจักรยานพับ เมื่อกี้แดดร้อนมากเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน แล้วกินอิ่มด้วย เมื่อเราไม่ค่อยอยากจะเข้ามา เราได้ซื้อจักรยานแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอนะคะ ตกลงว่าเราซื้อหนึ่งคัน เดี๋ยวเราขับไปเอาที่เฟิร์สอีกหนึ่งคันนะคะ แพงหน่อยแต่ว่ามันเก็บพับเข้ารถได้ แล้วเวลาเราไปไปเที่ยว holiday หรือไป Urlaub ที่ไหน เราก็เอาจักรยานไปด้วย เราไม่ต้องเดิน ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
Hä? Nee, so rum nicht, oder?
Ich weiß nicht.
Ja, doch, andersrum geht's ja nicht. Deckst du mal so rein.